วันนี้ผมมีข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกกับท่านที่มาชมที่นี่เลย
มีสองข่าวเลย
ฮะทั้งทั้งทั้งพี่เสริมเวชกับปีเตอร์ก๋อย เขาก็คิดกันว่าเอ๊ะทำไมถึงจะแบบชวนแขกนี่มานั่งดูสดๆนี่เยอะๆทุกวันพุธที่นี่
อ๋อ
อัดวิดีโอเนี่ย
แล้วนโยบายเขามียังไง
เขามีว่าในฐานะที่มาดูกันทุกวันพุธทุกวันพุธเนี่ยจะมีอะไรตอบแทนบ้าง
เอาข่าวดีก่อนดีกว่า
ข่าวดีใช่ไหม
อ่า
ข่าวดีก็คือวันนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาดูที่นี่นะฮะ
ครับ
นอกจากไม่เสียเงินแล้วมีสิทธิ์ได้สร้อยคอทองคำหนักสองบาทห้าท่าน
เฮ้ยพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับจริงครับเดี๋ยวจดจดชื่อเลยนะฮะเขียนชื่อที่อยู่
ใช้จับฉลากเอา
ใช้จับฉลากเขียนชื่อที่อยู่แล้วไปส่งที่หลังกล้องเลยนะฮะทุกคนเลยไม่ว่าเด็กๆนะครับจัดการเลยเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จปั๊บจะจับกันที่นี่เลย
เส้นละสองบาท
เส้นละสองบาทห้าเส้น
โอ้นี่ข่าวดี
นอกจากนั้นนะครับคนที่ไม่ได้ห้าเส้นนี้แล้วได้แหวนทองคำหนักครึ่งสลึงคนละวงทุกคนเลย
โอ้โห คนเลย
ทุกคนเลยนะครับ
อย่าเพิ่งกลับกันนะฮะ
อย่าเพิ่งกลับกันนะครับจนจบจนจบนะฮะ
และและแล้ว
ปิดประตูนะปิดประตูนะอย่าให้พวกอื่นเข้ามาแล้วเอาแค่นี้กันพอ
พอพอแค่นี้นะฮะพอแค่นี้
พอแค่นี้
งบงบมีแค่นี้นะฮะโอ้ถ้าเข้ามาอีกแย่เลยเฮียซงต้องปิดบริษัทแน่เลย
พนักงานเราจะปิดแล้ว แย่แย่ นี่เป็นข่าวดีวันนี้
แล้วถ้าข่าวร้ายล่ะ
ข่าวร้ายก็คือเมื่อเมื่อตะกี้ที่ผมพูดเนี่ยผมผมพูดพูดเล่น
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตู